กระทรวงแรงงานร่วมกับสน.พระราชวังคือสถานีตำรวจนครบาลพระราชวังกวาดล้างต่างด้าวแย่งงานคนไทยที่ปากคลองตลาด
จริงๆมันเคยมีประเด็นก่อนหน้านี้ที่เยาวราชที่เป็นกลุ่มทุนจีนมาแล้วมี
เออครับ ครับอืม
คนเป็นนอมินีไปถือหุ้น
อ่า
แล้วมันก็ใกล้ๆกันแล้วฮะตอนนั้นน่ะ
ครับปัจจุบันนี้ผมไปนะไอเด็กที่เข็นผักอะไรต่างๆนี่คุยไทยไม่รู้เรื่องนะ ต้องคุยภาษาเพื่อนบ้านนะ
อ่า ผ่าน
เยอะมากเลย
อ่า
อ่ะมาดูเรื่องนี้รายละเอียดอย่างไรในเรื่องนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานและครับนายสุชาติชมกลิ่นก็ได้สั่งการกรมการจัดหางานลงพื้นที่ปากคลองตลาดนะครับพี่น้องประชาชนทั้งหลายเพื่อตรวจสอบปราบปรามคนต่างชาติที่ลักลอบทำงานโดยผิดกฎหมายและคนต่างชาติที่ไม่ดำเนินการตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ห้ากรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่นายจ้างนำมาทำงานในสถานประกอบการก็คือกวาดล้างปราบปรามคนต่างชาติที่ลักลอบทำงานผิดกฎหมาย
อืม
และต่างชาติที่ไม่ดำเนินการตามมติครม.เมื่อห้ากรกฎาคมปีหกห้าโดยมีนายไพโรจน์โชติกเสถียรอธิบดีกรมการจัดหางานร่วมกับพันตำรวจโทภาวัฒน์ วัฒสุพัฒน์รองผู้กำกับการ จราจรรักษาราชการแทนผู้กำกับการสน.พระราชวังนำชุดอำนวยการและเจ้าหน้าที่สำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครพื้นที่แปดลงพื้นที่ไปตรวจสอบเลย
ครับ
ซึ่งนายไพโรจน์โชติกเสถียรอธิบดีกรมการจัดหางานบอกว่า กรมการจัดหางานลงพื้นที่ตรวจสอบการทำงานของแรงงานต่างชาติณพื้นที่ปากคลองตลาดเพื่อตรวจบังคับใช้กฎหมาย
อืม
กับคนต่างชาติที่ไม่มีใบอนุญาตทำงานทำงานนอกเหนือสิทธิ์เพื่อไม่ให้กระทบต่อโอกาสการมีงานทำของคนไทย
ครับ
เรียกว่ามาแย่งงานคนไทยอะ
ถูก
แล้วก็ส่งผลต่อความมั่นคงและก็ระบบเศรษฐกิจของประเทศไทยด้วยซึ่ง จากการตรวจสอบสถานประกอบการเจ็ดแห่งพบว่าคนต่างด้าวไม่มีใบอนุญาตสามแห่ง
อืม
จำนวนเจ็ดคนแล้วนอกจากนี้ยังตรวจพบต่างด้าวเข็นรถขายของแย่งอาชีพคนไทยอย่างที่ผมบอก
อืม
เจ็ดคนรวมทั้งสิ้นเป็นต่างด้าวที่ทำผิดกฎหมายสิบสี่คนจึงได้ควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนสน.พระราชวังดำเนินคดีข้อหาเป็นคนต่างด้าวทำงานโดยไม่มีใบอนุญาตครับ รวมทั้งร้องทุกข์กล่าวโทษดำเนินคดีนายจ้างจำนวนสามแห่งในข้อหารับคนต่างด้าวทำงาน
อืม
โดยที่คนต่างด้าวนั้นไม่มีใบอนุญาตทำงานซึ่งตามพระราชกำหนดการบริหารการบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าวพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ และที่แก้ไขเพิ่มเติมคนต่างด้าวที่ทำงานโดยไม่มีใบอนุญาตทำงานหรือทำงานนอกเหนือจากที่มีสิทธิ์จะทำได้ มีโทษปรับตั้งแต่ ห้าพัน ถึง ห้าหมื่น บาทและถูกส่งกลับประเทศต้นทางรวมถึงห้ามขอใบอนุญาตทำงานเป็นเวลาสองปีเลยนับตั้งแต่วันที่ได้รับโทษและนายจ้างหรือสถานประกอบการที่รับคนต่างด้าวที่ไม่มีใบอนุญาตทำงานเข้าทำงานหรือให้คนต่างด้าวทำงานนอกเหนือจากที่มีสิทธิ์ก็มีโทษปรับตั้งแต่ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทเลยทีเดียว
อืม
ต่อคนต่างด้าวที่จ้างหนึ่งคนคุณคูณไปสิถ้าปรับเต็มอัตรา หนึ่งแสน จ้างสิบคนก็ล้านหนึ่งเลยนะคุณ
โอ้โห
หากกระทำผิดซ้ำก็ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีคือไม่หลาบไม่จำอ่ะ
อืม
หรือปรับตั้งแต่ ห้าหมื่น ถึง สองแสน เลยทีเดียวคูณสิบก็เป็นสองล้านสองเท่าเลย
อืม
ต่อคนต่างด้าวที่จ้างหนึ่งคนและห้ามจ้างคนต่างด้าวทำงานเป็นเวลาสามปีด้วยกระทบกับธุรกิจคุณอีกนะครับ
ครับ